จะรู้ได้อย่างไรว่าลูกผอมหรืออ้วนเกินไป
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมีวิธีการสังเกตคร่าวๆหรือวิธีการวัดคร่าวๆยังไงว่าลูกของตัวเองนะครับที่เติบโตมาเนี่ยสูงได้เกณฑ์ตามวัยหรือเปล่า
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการที่ง่ายมากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านเนี่ยเปิดทำตอนนี้ได้เลยเนาะก็คือการเอาสมุดวัคซีนขึ้นมาเลยค่ะเปิดสมุดวัคซีนขึ้นมาแล้วก็เปิดไปช่วงกลางๆของสมุดนะคะก็จะเจอกับเส้นกราฟเส้นหนึ่งซึ่งเป็นเส้นโค้งๆเนาะเส้นนี้คือเส้นการเจริญเติบโตในเด็กเนาะซึ่งปกติเราก็จะมีแบ่งตามอายุแล้วก็ตามเพศของลูกเรานะคะแล้วก็เอาน้ำหนักกับส่วนสูงของลูกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาจุดลงไปเลยลงในกราฟนะก็จะดูได้ว่าที่อายุเท่านี้เนี่ยลูกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีน้ำหนักส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ตามมาตรฐานหรือไม่หรือว่าตกเกณฑ์เตี้ยไปหรือเปล่าน้ำหนักมากไปหรือเปล่าหรือว่าน้ำหนักน้อยไปหรือเปล่าเนี่ยก็จะเส้นเนี่ยก็จะบอกได้หมดเลย
วิธีคำนวณความสูงของลูก
แล้วคุณพ่อคุณแม่จะรู้คร่าวๆไหมครับว่าผู้หญิงเนี่ย
อืม
จะสูงประมาณเท่าไหร่ผู้ชายจะสูงประมาณเท่าไหร่ครับน้องอุ้มครับ
อืมจริงๆมันจะมีสูตรคำนวณง่ายๆเหมือนกันเป็นการคาดคะเนความสูงคร่าวๆเนาะ
ครับ ครับ
โดยที่ใช้ความสูงของคุณพ่อกับคุณแม่นี่แหละในการคำนวณนะคะถ้าเป็นในเด็กผู้ชายเนี่ยเราจะมีสูตรว่าใช้ความสูงของคุณพ่อบวกความสูงของคุณแม่บวกสิบสามละหารสองถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเอาความสูงของพ่อบวกความสูงของแม่ลบสิบสามละหารสองค่ะ
อ๋อ
พอได้ค่าตัวเลขนี้ออกมาเนี่ยมันจะความสูงของเด็กจะบวกลบอีก แปดจุดห้า เซน
อ๋อ
เด็กอาจจะเตี้ยกว่านั้นประมาณแปดจุดห้า
อืม
เซนหรืออาจจะสูงกว่านั้น แปดจุดห้า เซนค่ะงั้นพี่วินลองมาลองคำนวณให้
อ่าตามสูตรที่น้องอุ้มบอก
คนอื่นดูไหมคะอ่าได้เลย
ได้เลย
พี่วินมีลูกผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับ
ผู้ชายอ่ะพี่วินสูงเท่าไหร่คะ
พี่สูงเอาความจริงความหล่อความจริงนะร้อยหกสิบห้าครับ
อะไร เอาความจริง ร้อยหกสิบห้าภรรยาละคะ
ร้อยห้าสิบสองครับ
ร้อยห้าสิบสองอ่ะเราก็เอาความสูงของคุณพ่อบวกคุณแม่ก่อน
ครับผม
อ่ะร้อยหกสิบห้าบวกร้อยห้าสิบสอง
ได้สามร้อยสิบเจ็ด
ได้ สามร้อยสิบเจ็ดเสร็จแล้วเป็นลูกผู้ชายใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
ก็เอาไปบวกสิบสาม
บวกสิบสาม
แล้วก็หารด้วยสองงั้นก็สรุปว่าความสูงของลูกพี่วินนะคะน่าจะสูงได้สุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า
อ๋อครับผม
อืม เราไม่ไม่รู้ว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้ลูกพี่อายุสิบสี่ครับ
อ๋อแล้วสูงเท่าไหร่คะ
สูงร้อยเจ็ดสิบสองครับ
โอ้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองอายุสิบสี่
ใช่ครับ สิบสี่ครับ
โอ้เด็กผู้ชายนี่จริงๆ
ผู้ชาย
ไปได้อีกนะคะเพราะว่ากว่ากว่ากระดูกจะปิดอ่ะสิบแปดถึงยี่สิบ
อ๋อไปได้อีกนะครับ อ๋องั้นลูกพี่มีโอ้โหมีโอกาสอีกสี่ห้าปี
อืมมีโอกาสที่จะสูงสูงเกินนี้อีกใช่ใช่เออ
อือหือครับผม
อุ้ยแต่ว่าน้องสูงมากเลยอย่างนี้พี่วินมี
ครับผม
อะไรมาแชร์ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร
อ๋อคืออย่างนี้ต้องต้องเท้าความเลย
อืม
ลูกพี่เนี่ยเป็นคนที่กินนมแล้วเขาเขาแพ้จามเป็นหวัดคัดจมูกกินนมแล้ว ไม่ได้เลยครับผมเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยให้ลูกพี่เนี่ยหยุดกินนมมาเลยตั้งแต่แปดเก้าขวบ
อืม อืม อืมค่ะ
ครับแล้วเขาให้เขากินโปรตีนให้กินเวย์โปรตีนนะครับพี่ออกกำลังกายเขาก็กินเวย์โปรตีนไปด้วยแล้วก็ให้กินแคลเซียมไปด้วย
อืม อืม อ๋อ
โดยที่ไม่ได้กินนมเลยตั้งแต่ตอนนั้น
อ
นะครับแล้วก็เอาออืกกำลังกาย
ม อ
พักผ่อนให้เพียงพือวันหนึ่งนอนประมาณสักแปดเก้าชั่วโมงอย่างต่ำนะครับก็เลยทำให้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 ลูกพี่เนี่ยก็เจริญเติบโตมาได้อย่างนี้ครับ
ม อืม อ๋อ
ครับ
ทีงั้นพี่จะบอกว่าถึงแม้ว่าเด็กจะแพ้นมวัว
ครับผม
เขาก็สูงได้เหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าสารอาหารพอ
ครับผม ใช่ครับผม
การออกกำลังกายเพียงพอ
ครับผม
นอนหลับเพียงพอ
ครับผม
ใช่ไหมคะก็คือที่เราพูดไปทั้งหมดนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ก็เหมือนที่น้องหมออุ้มบอกนะครับว่ากรรมพันธุ์มีส่วนแค่
อ่า อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูแลในเรื่องของอาหารและโภชนาการเด็กก็สามารถเจริญเติบโตได้เต็มวัยแล้วสามารถที่จะบางทีเอาชนะพันธุกรรม
อืม
ที่ตัวเองมีมาได้ด้วย